สวัสดีค่ะคุณศรีกรุงหนูชื่อปายนะคะ คือมีคำถามอยากจะมาถามคุณศรีกรุงว่าขั้นตอนชนแล้วแยกแลกใบเคลมเนี่ยทำยังไงคะ
ขั้นตอนในการชนและแยกแลกใบเคลมปกติเนี่ยรถประเภท 1 2 3 และประเภท 5 จะมีเอกสารชุดหนึ่งที่อยู่ในรถ ซึ่งจะให้กรณีที่เวลาเกิดรถชนกันนะไม่มีผู้บาดเจ็บไม่ต้องเรียกพนักงานเคลมออกมา คุณสามารถเอาเอกสารใบนี้แล้วคุณก็บอกว่าคุณเป็นฝ่ายถูกคุณก็ติ๊กในช่องถูก แต่ว่าคุณต้องตกลงกับคู่กรณีนะ ผมเป็นฝ่ายถูกนะ คุณเป็นฝ่ายผิดนะ หรือไม่งั้นอาจจะผิดด้วยกันก็สามารถแลกกันได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเดือดร้อนเพื่อรอพนักงานอุบัติเหตุนะแล้วเราก็เอาใบนี้เนี่ยนะของคู่กรณีนะไปเปลี่ยนใบเคลมของเรา พร้อมทางติดต่อบริษัทเราเลยแต่ประชาชนยังใช้ไม่เป็นน่าเสียดายเลย เป็นการประหยัดเวลาได้อย่างมากเลยเพราะฉะนั้นชนแล้วแยกแลกใบเคลมนะเพราะฉะนั้นใบเคลมจะมีอยู่ในกรมธรรม์ทุกๆกรมธรรม์เลยนะพอเราคุณใช้ไปแล้วนะ หมดละ ก็ขอใหม่ได้เลย โดยที่เอาใบที่แลกคู่กรณีนะไปแลกบริษัทเลยแล้วก็พร้อมทั้งขอใบเคลมจากบริษัทที่เราซื้อประกันอยู่นี่คือเหตุชนและแยกแลกใบเคลมครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ